จบปัญหาฝ้ากระผิวหมองคล้ำเซรั่มสูตรเวชสำอางเข้มข้นใส่สารสกัดพรีเมียมเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ดีจริงหรือจกตามาดูกันเลยค่ะ
พี่มองพรุ่งนี้กินบุฟเฟ่ต์ทุ่มหนึ่งนะ
ไม่ไปอ่ะ พวกแกไปกันเลย
เอ้าทำไมล่ะ
ตังค์ฉันหมดแล้ว
ฮะ
ฉันช็อปหมดแล้วกินแคร์เคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ย แกไม่แก่ให้มันรู้ไปผู้หญิงวัย30ชีวิตไม่ธรรมดานะทั้งกระฝ้าหน้าก็หมองแถมเป็นร่องริ้วรอยอีก
พี่ก็ใช้เซรั่มที่เขาใช้วัตถุดิบเกรดเดียวกับเคาน์เตอร์แบรนด์สิ หนูเห็นราคานี่นะต่างกันลิบลับเลย ลองปรับดูนะเผื่อเงินจะเหลือบ้าง
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะคุณใครที่เข้าเลข3แล้วเจอปัญหาเหมือนกันบ้างมองว่าเยอะอะที่แน่ๆปัญหาผิวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะทั้งริ้วรอยผิวโทรมผิวหมองคล้ำฝ้ากระและก็อีกเยอะแยะมากมายเซรั่มเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่มาช่วยบำรุงแบบเข้มข้นนะแต่ว่าทำไมหลายๆคนใช้แล้วถึงไม่เห็นผล สาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะมาจากอายุที่เพิ่มขึ้นพวกแสงแดดมลภาวะแสง UV ต่างๆเนี่ยก็ทำให้เกิดการสะสมของอนุมูลอิสระนี่เพิ่มขึ้นเข้าไปทำร้ายลึกถึงเซลล์ผิวนะคะไปกระตุ้นเม็ดสีผิวสีเข้มเนี่ยให้สร้างมากขึ้นเกิดเป็นกระฝ้าจุดด่างดำแบบที่เราเห็นกันนะคะแล้วก็ยังไปทำให้คอลลาเจนหรือว่าอิลาสตินต่างๆเนี่ยเสื่อมได้ด้วยสุดท้ายก็ทำให้ผิวเกิดเหี่ยวย่นริ้วรอยต่างๆได้แต่ถ้าจะให้คุณซื้อเซรั่มจากเคาน์เตอร์แบรนด์มาใช้เนี่ยมองว่าราคามันก็สูงอยู่นะวันนี้นะคะเลยพาคุณมาเช็คสูตรเซรั่มที่ช่วยแก้ปัญหาผิวที่หมองพูดถึงไปเมื่อสักครู่นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มาช่วยแก้ปัญหาผิวนั่นก็คือสูตรนี้เลยค่ะ SKIN GLOW SUPER SERUM SHOT นะ สูตรนี้ทางแบรนด์เคลมว่าเป็นเซรั่มช็อตแบบเข้มข้นนะคะคุณช่วยกู้ผิวโทรมลดฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆได้เป็นสูตรเวชสำอางที่เน้นสารสกัดจากธรรมชาติถึง 95% นะคะจุดเด่นของสูตรนี้ก็คือเขาใส่สารออกฤทธิ์ที่เคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆเนี่ยเลือกใช้แล้วยังใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการสกัดสารที่แตกต่างกันไปด้วยนอกจากนี้นะคะทางแบรนด์ยังได้นำนวัตกรรมที่มาช่วยด้วยนะคะนวัตกรรมนี้เนี่ยค่ะมีชื่อว่า White Cell Complex 10% ก็เป็นนวัตกรรมที่รวมสารสกัดทั้งหมด 7 ชนิดไว้ด้วยกันนะคะก็จะมีทั้งสารสกัดจากสตรอเบอรี่บิโกเนียสารสกัดจากรากโบตันนะสารสกัดจากสกูตาลาเลียมี alpha arbutin มีกลูตาไทโอนมี aminopropyl ascorbyl phosphate นะคะซึ่ง3สารหลังที่หมองพูดถึงเนี่ยมีส่วนมาช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวแล้วก็ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นได้นะคะและสุดท้ายสารที่หมองว่าน่าสนใจมากเลยเนี่ยก็คือ N-acetyl tyrosinase เป็นสารที่เขาสังเคราะห์ค่ะเพื่อเลียนแบบโครงสร้างของไทโรซิเนสซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการผลิตเม็ดสีผิวนะคะคุณซึ่งสารตัวนี้ค่อนข้างว้าวนะเพราะเราไม่ค่อยเจอในผลิตภัณฑ์ไหนเลยเนาะสรุปก็คือว่ากลไกการทำงานของ White Cell Complex 10% เนี่ยค่ะก็จะไปช่วยเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะดูดซับรังสี UV ไปช่วยเพิ่มการสร้างเม็ดสีผิวสีชมพูแดงลดการสร้างเม็ดสีผิวสีน้ำตาลแดงนะคะก็เลยทำให้เราอะขาวขึ้นได้ไปยับยั้งการสร้างเอนไซม์ไทโรซิเนสปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองให้กับผิวช่วยฟื้นฟูผิวที่ถูกทำลายแถมกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วยนะคะคุณเขามีการทดลองนะคะให้อาสาสมัครเนี่ยใช้ White Cell Complex ที่ความเข้มข้น 2% นาน 10 สัปดาห์นะคะพบว่าเม็ดสีเมลานินมีจำนวนลดลง แล้วก็ White Cell Complex เนี่ยค่ะยังสามารถลดการสร้างเม็ดสีเมลานินได้ดีกว่าสาร whitening หลายๆแบรนด์ที่นิยมใช้ในการลดฝ้าอีกด้วยนะ ถือว่าเป็นสารที่ว้าวมากนะคะคุณ ในสูตรเนี่ยค่ะเขายังมี Matrixyl 3000 Plus Peptide นะ ซึ่งเป็นเปปไทด์ที่เป็นองค์ประกอบของคอลลาเจนแล้วก็ GAG นะคะ เรียกง่ายๆว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญที่เป็นโครงสร้างผิว ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดเลือนริ้วรอย และเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวได้ ที่สำคัญนะคะ ในสูตรนี้ยังมี Laminaria seaweed นะ ซึ่งก็คือสาหร่ายลามินาเรีย เป็นตัวที่มาเป็นอาหารผิวเนาะช่วยทำให้ผิวกลับมาแข็งแรง ช่วยกระชับรูขุมขน ลดการระเหยของน้ำออกจากผิวได้ดี ที่สำคัญลามินาเรียเนี่ยค่ะ หลายๆ คนอาจจะคุ้นหูนะคะ ว่าเขาใช้ในเครื่องสำอางที่เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ดังอย่างลาแมด้วย มีโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะ มาช่วยให้ผิวอิ่มน้ำซึ่งแบรนด์เนี้ยค่ะเขาก็ใช้วัตถุดิบจากบริษัทที่ชื่อว่าชิเชโดซึ่งปกติแล้วถ้าสกินแคร์ตัวไหนที่เน้นที่ไฮยาลูโรเนตเกรดนี้เนี่ยค่ะราคาน่าจะขายอยู่ที่ประมาณ 6-7 พันอ่ะส่วนตัวหมองว่า packaging เขาค่อนข้างใช้ง่ายหมองให้ดูนะคะ ก็เป็นขวดแบบนี้ เนี่ยแล้วก็จะมี dropper นะคะ เนื้อเซรั่มสีใสแบบนี้นะคะคุณเวลาเกลี่ยก็คือเกลี่ยง่ายเลย แต่ว่าเขาจะไม่เหลวเป็นน้ำซะทีเดียวนะ ก็จะมีความหนืดอยู่เล็กน้อยนะคะ มีกลิ่นของสารออกฤทธิ์อยู่เล็กๆนะคะ แต่ไม่ได้ใส่น้ำหอมเนี่ยค่ะ เกลี่ยง่าย หลังจากใช้เสร็จก็คือแต่งหน้าต่อได้เลย คือหม่องอะลองมาสักพักละหม่องแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาผิวโทรมผิวไม่สดใส มีจุดด่างดำมีรอยกระฝ้าต่างๆ คนที่แต่งหน้าไม่ค่อยติดเนี่ยค่ะหม่องแนะนำเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นตัวมาปรับสภาพผิวทำให้ผิวดูเนียนเรียบขึ้น เวลาแต่งหน้าเนี่ยก็จะแต่งหน้าติดนานขึ้นสำหรับตัวหม่องอะหม่องใช้ประมาณ 2-3 หยดนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ผิวแห้งเนี่ยอาจจะเพิ่มจำนวนหยดให้มากขึ้น แล้วก็อาจจะทามอยเจอไรเซอร์ทับไปอีกตัวหนึ่งก็ได้อ๋อที่สำคัญอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวในตอนเช้าด้วยนะคะ ราคาปกติเนี่ยค่ะ ขวดละ 1,890 บาทนะคะนี่ไซส์25 ซีซีแต่ว่าราคาโปรโมชั่นเขาเนี่ยค่ะจะตกอยู่ที่ 1,090 บาท ถ้าซื้อ 2 ขวดก็จะตกขวดละประมาณ 990 บาท เดี๋ยวหวังขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ถ้าเทียบราคากับสารที่ทางแบรนด์ใส่มาซึ่งหลาย ๆ ตัวก็อย่างที่บอกว่าเป็นตัวที่เคาน์เตอร์แบรนด์เขาเลือกใช้เนาะ ปกติราคาก็หลายพันอ่ะ 6-7 พันสำหรับตัวนี้ที่ราคาไม่ได้แรงมากเนี้ยค่ะมันก็ถือว่าโอเคนะสำหรับหม่องใช้แล้วไม่แพ้ไม่มีคันยุบยิบ ใครที่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ใช้ได้ เพราะว่าเขาเป็นสูตรเวชสำอางที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนาะมาช่วยต้านอนุมูลอิสระมาช่วยปลอบประโลมผิว ไม่มีซิลิโคน ไม่มีพาราเบน ไม่มีสี ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ใครที่กลัวเรื่องของการระคายเคืองและอุดตันก็สบายใจได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกเนาะว่าลางเนื้อชอบลางยาแต่ละคนใช้ชอบไม่เหมือนกัน แล้วก็แต่ละแบรนด์เนี่ยค่ะอาจจะมีเทคนิคในเรื่องของการใช้นวัตกรรมที่แตกต่างกัน มีงานวิจัยว่าใช้แล้วได้ผล เพราะงานวิจัยใช้แค่ 2%แต่ตัวเขาใส่มาตั้ง 10%นะคะ เข้มข้นกว่า 5 เท่าอ่ะคุณใครที่กำลังมองหาเซรั่มเพื่อมา boost ผิวให้ใสมาลดริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆ หรือช่วยปรับสภาพผิวให้ผิวมีสุขภาพดีขึ้น ก็อย่าลืมมาเม้ามอยกันนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยาหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปกับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK นะคะสำหรับวันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ